สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โสดไม่นาน เผยข่าวดี อุ้มลักขณา หลังหย่าขาดบอล เผยข่าวดี หลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลับเข้าวงการรับงานอีกครั้งสำหรับอุ้มลักขณา หลังเลิกลากับอดีตสามี บอลกฤษณะ เธอก็ได้ขนข้าวของพาน้องดิสนีย์ย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพกับครอบครัวดังเดิม ล่าสุดอุ้มลักขณาได้ลงเรื่องราวดีๆ ผ่านไอจีส่วนตัว ถอยรถหรูคันใหม่ เทสลา อีกทั้งยังเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่ง พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า Presser Time Hashtag สองสี่หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สองสอง เรียกได้ว่าโสดแล้วชีวิตใหม่ของอุ้มลักขณาก็เดินหน้า move on ทำงานหาเงินเพื่ออนาคตลูกสาว ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเอง จะได้อยู่กับลูกไปนานๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ